ทางด้านความสามารถในการต่อสู้ Liliana มีสกิลมากถึง 8 สกิล เริ่มจากสกิลติดตัว Fox Form ที่จะแสดงผลจากการแปลงร่างเป็นจิ้งจอก พร้อมเสริมพลังให้กับการโจมตีปกติ และได้รับเกราะและเกราะเวทเพิ่มขึ้น สลับกับร่างมนุษย์ที่สามารถโจมตีระยะไกลได้ ความคล่องตัวที่เหนือกว่านักเวทตัวอื่น บวกกับ damage อันมหาศาล ซึ่งสามารถกำจัดคู่ต่อสู้ได้ในพริบตา สกิลที่เป็นจุดเด่นในการต่อคอมโบของ Liliana คงหนีไม่พ้นสกิล Shining Light ในร่างมนุษย์ ซึ่งจะยิงระเบิดเวทไปยังจุดที่กำหนด หากโดนฮีโร่ศัตรู 2 ตัวขึ้นไป จะทำให้การโจมตีปกติสร้างความเสียหายเวทตามเปอร์เซ็นต์ค่าพลังชีวิตสูงสุดของคู่ต่อสู้ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เมื่อใช้งานร่วมกับสกิล Leap of the Fox และสกิล Foxtrot ในร่างจิ้งจอก จะทำให้สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างรวดเร็ว และเธอยังมี Ultimate Skill อย่าง Unpredictable ที่สามารถพุ่งไปยังทิศทางที่กำหนด พร้อมกับเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์ สลับกับร่างจิ้งจอกได้อย่างอิสระ และนี่คือเรื่องราวของ Liliana ตัวละครเอกของเราในวันนี้ ถ้าทุกคนอยากจะเสริม หรือแก้ไขในส่วนไหน ฝากช่วยพิมพ์คอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยนะครับ และอย่าลืมบอกกันหน่อยว่า ใครคือฮีโร่ที่คุณชื่นชอบ แล้วคุณอยากบอกอะไรกับพวกเขามากที่สุด